อย่าพึ่งไปให้ความสําคัญหล่อนใอเรื่องที่มันถูกปะ่ะไอเรื่องที่มันยิบย่อยเอาเรื่องที่โครงหลักๆก,กับคุณให้ได้ก่อนสนใจแต่พระหลักล้านว่าบ้านเราจะฟุกจะมีหลักล้านไหมแต่พระหลักพันหลายๆพันไม่สนใจผมจะบอกให้อำาอยู่ปะ่ะอ่าถ้าอ้ำถ้ามหมาอยู่จําได้ไหมที่เราไปซื้อพระที่ท่าเรือ ลูกเขาที่จะเอาตังค์ไปสู้คดีที่ขับรถชนคนนี่แล้วเขาให้เราไปซื้อใบที่เหล็กเนื้อเงินใช่ปะปรากฏว่าใบที่เหล็กไม่แท้ถอดใจละขอดาวอีกสี่สิตัวถึงสองร้อยเราก็เลยขอดูพระอย่างอื่นในบ้านปรากฏว่าพระที่เขาไม่สนใจไม่ได้คาดหวังที่อยู่ในบ้านอะ่ะ เราไปซื้อไปกี่แสนนะอ่าเนี่ยประมาณสักเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูเรื่องนี้ก่อนประมาณสักหลักพันสี่ห้าพันสี่หนึ่งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกองอ่าหกองนี้แบบบรรยากาศสดๆเลยนะว่าถ้าวันนั้นคขเอาภามาให้ผมอะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละอ่ะส่วนที่เหลือเก็บไปคืนเขา วันนี้คุยเรื่องนี้กันไหมว่ามีพาระในบ้านจะจัดการยังไงใช่ไหมประมาณสี 4, นะ่พันแหละซื้อให้เขายากกันอ,คอ่คือประมาณว่ามาคุยเรื่องนี้กันไหมว่าถ้าเรามีพาระในบ้านจะจัดการยังไงอ่าดังนั้นช่วยกันแชร์ออกไปครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะว่านะตอนเนี้ยผมอะได้ร่วมมือกับทางหลายๆห,หน่วยงานอ่า ถ้าใครเป็นแฟนเพจสังขวานคงจะรู้แล้วเพราะว่าเราโพสต์ไว้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรับเช่าพระหนึ่งรคิวสำหรับผมาการรับเช่าพระเนี่ยปกติแต่สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนและสำหรับคนที่เขาเห็นว่าการกระทำของเซียนพระ กลุ่มรักเครื่องสันขวานนั้นมีประโยชน์ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยคนได้เขาก็เลยไม่จัดเล็กเขาก็เลยมาร่วมจัดแล้วจัดให้ใหญ่นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าตอนนี้ใครมีนี่โดนฟ้องร้อง อ่าไปเผลอเป็นหนี้นอกระบบอ่าไปเผลอนะยืมเงินคนใกล้ตัวญาติพี่น้องมาแล้วมีปัญหาไม่รู้จะทำยังไงหมายความว่าตอนเราจะใช้เงินนะ่ะพระเครื่องเนี่ยเหมือนแหวนเพชรถ้าให้ผมเปรียบเปยนะคือถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นเพชรแท้หรือเพชรเก๋เนี่ย เวลาเราเอาไปขายเราก็อาจจะโดนหลอกอแต่ถ้าเรารู้ว่าเป็นเพชรแท้เวลาเราเอาไปจะใส่โชว์เนี่ยก็กล้าใส่โอ้ใจใจฟูเลยฉันมีแหวนเพชรแท้จะเก็บอ่ก็กล้าเก็บจะไปขายก็รู้มูลค่าเหมือนกันเลยปลาเครื่องเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้ว่าแท้ เราจะกลัวครับเวลาจะใช้ตังอะลดรู้นี่ว่าไปแน้นได้เท่าไหร่เอาลดไปเข้าแน้นก่อนที่รู้นี่แนะจำนองได้เอาไปจำนองก่อนแต่เห็นไหมพระเครื่องกลัวมีจะข่าวว่าเสียนหลอกเสียนหลอกเอาไปแล้วซื้อพันหนึ่งขายแสนหนึ่งเงี้ยมีแต่เรื่องหลอกสุดท้ายก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาพระเครื่อง นะฮะไปปล่อยเช่ายัางไงอ่าอาจารย์จินงสนามฟุตบอลกระบาวระยะเวลาใดรวมสันขว่านคนอ่าเดี๋ยวผมแจ้งครับไม่ต้องห่วงครับพรุ่งเนี้ยถ้าประมาณสักช่วงบ่ายโมงอ่ะอ่าเจอนะบ่ายโมงโทรหากันอ่านะครับเพื่อนๆฟังนะผมอะ่ะตอนที่เราอยู่กับแค่ในกลุ่มเซียนพละเนี่ย มันไม่เปิดโลกเหมือนกับเราได้ไปเจอสื่อมวลชนเราได้ไปเจอท่านด็อกเตอร์อ่านะเราได้ไปเจอนะผู้ที่ทำเกี่ยวกับสื่อโฆษณามันเปลี่ยนไปหมดเลยครับอ่าเพราะว่าใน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 การเราอยู่กับเซียนพระเราก็เราก็อยากจะทำเท่านี้แต่พอเราไปเจอคนข้างนอกเขาอยากจะร่วมทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ นะไม่ใช่ครั้งแรกแนะ่นอนร้อยคิวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของร้อยคิวที่ใหญ่อ่นะนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ใหญ่กว่าแค่ผมเคยทำมานะร้อยคิวแรกรับที่หอประชุมนะครับในเขตนะพระราชวังสนามจันทร์อนะ่า และก็จะมีคนที่มาเนี่ยคือเซเลบในงานเนี่ยก็จะเป็นนักข่าวที่อยากเห็นโอ้โหนักข่าวที่มานี้ไม่ใช่เล็กๆนะคุณรู้จักเว็บสนุกไหมคุณรู้จักไทยนิวคุณรู้จักเส้นทางเศรษฐีคุณรู้จกักนะธุรกิจคุณรู้จักเนชั่นเขาอยากรู้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยหรือพระเครื่องเนี่ยมันจะช่วยได้จริงไหมเช่นเวลาตอนเนี้ยเหตุฉุกเฉินพ่อแม่อยู่โรงพยาบาลต้องผ่าตัดเหตุฉุกเฉินต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลด่วนนี่นอกระบบตามทวงนู่นน,นี่นั่นพระเครื่องจะนํามาเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงไหมได้เท่าไหร่มันจะมีจริงไหมในบ้านเนี่ยที่ไม่รู้เลยว่าในบ้านตัวเองมีพระหลักแสนเนี้ยแล้วก็บีบให้ ทีมกายพวกผมเนี่ยเอาเปรียบคุณไม่ได้ด้วยนะไอ้ใจเราไม่เอาเปรียบอยู่แล้วแต่เนี่ยเมื่อมีทุกคนเขาเป็นเซเลบมามองเนี่ยอ่าวันที่สิบสี่กันยายนใครที่ต้องการจะนำระที่บ้านมาตรวจเช็คก็ฟรีจะมาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้จองคิวไปที่ หน้าเพจสันขวานนะะอ่ะขอคอมเมนต์หน่อยใครคิดว่ามีประโยชน์บ้างใครอยากมาจองคิวเลยครับเดีย๋ยวช้าแล้วเต็มนะครับสวัสดีครับพี่เจมส์พิสเบรนอ่าได้เลยครับพี่เจมส์ผมอยู่บ้านโปง่งแล้วผมอยู่หนองอ้อถ้าพี่เจมส์กลับมาที่บ้านโป่งอะ่ะโทรหาโก้งก็ได้อ่าเดี๋ยวโกง้งพามาบ้านผมครับอ่าคิดเห็นอย่างไรกับนะเขาเรียกว่าะ โปรเจก์นี้เขาตั้งชื่อให้ผมเสร็จเลยนะว่าเนะฮยสันขวานนี่นะครับรับซื้อพระสู้เศรษฐกิจไปด้วยกันทุกบ้านนะผมเสียรู้ไปแล้วครับเสียกดราคาแต่เดี๋ยวต้องขายอ่ะไม่เป็นไรผมจึ่งบอกไงเราต้องทําความรู้จักกับพระบ้านตัวเองแล้วนะขาพี่เกย์พี่เกยบอกมาห้าร้อยองค์เลยอ่ะมาขนมาให้โคตาแค่ห้าร้อยนะอ่า คือเราต้องทําความรู้จักกับพระเครื่องในบ้านเราได้แล้วครับเมื่อก่อนพระเครื่องไม่แพงพระเครื่องขายไม่ได้เราไม่ให้ความสำคัญไม่เป็นไรแต่ตอนนี้พระเครื่องมีมูลค่าสูงครับเราต้องกลับมาใส่ใจมาทำความรู้จักนะกับพระที่มีในบ้านเราได้แล้วพระเครื่องตอนนี้มีมูลค่าสูงกว่าเพชรสูงกว่าทองด้วยนะ เมื่อก่อนไม่สนใจไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ต้องกลับมาใส่ใจมาสนใจทําความรู้จักกับพระเครื่องที่มีอยู่ในบ้านเราได้แล้วครับดาวหกสิบดวงจากพิกวีวัรไม่สบายใจเลยขอให้ถึงสองร้อยดวงได้ไหมจองคิวยังไงไปหน้าเพจสันขวานเลยครับเดี๋ยวแอดมินจะคอยดูแลครับอ่าปกติผมจะอยู่สนามฟุตบอลนะ่ะทุกเย็น นะเพราะว่าผมชอบไปนั่งดูนะเด็กๆเ,กเกตะบอลกันนะครับอ่าอาจารย์ครับแบบไหนี่ละครับเดี๋ยวเผมจะสมพนี่ไงพี่ต้องรู้จักไงถ้าพี่ไม่รู้จักราคาพระตัวเองผมจึงบอกว่าตอนนี้ให้ผมพูดพี่ก็ไม่เข้าใจพี่กลับไปทำความรู้จักก่อนว่าไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขาเคาะราคาเวลาสุด อ่าไปดูซินะว่าเซียนพระแต่ละคนเนี่ยเขาปล่อยพระอะไรบ้างประเด็นมันคืออะไรรู้ไหมโอบไปดูแต่พระหลักล้านแต่ไม่ไม่สนใจไปดูพระหลักพันหลักร้อยหลักพันหลักหลายพันไม่ดูเราไม่เหมือนเนี้ยบางทีเราดูเว็บราคาเวอร์เลยสุดท้ายเขาไม่รู้ราคาไงเขาจะเอะกรกันได้ไหมปั้นโอฟังนะ อะไรที่มันยุ่งยากละเอียดตัดออกไป mm hmm. ไอ้ที่ง่ายๆมีประโยชน์เอาก่ออย่าพึ่งไปให้ความสําคัญหลอนใจเรื่องที่มันถูกปะ่ะไอ้เรื่องที่มันยิบย,ย่อยเอาเรื่องที่โครงหลักๆกับคุณให้ได้ก่อนสนใจแต่พระหลักล้านว่าบ้านเราจะฟุกจะมีหลักล้านไหมแต่พระหลักพันหลายๆพันไม่สนใจผมจะบอกให้อําอยู่ปะ่ะ อ่าถ้าอ้ามถ้าหมาอยู่จําได้ไหมที่เราไปซื้อพระที่ท่าเรือลูกเขาที่จะเอาตังไปสู้คดีที่ขับรถชนคนนี่แล้วเขาให้เราไปซื้อใบขี้เหล็กเนื้อเงินใช่ป่ะปรากฏว่าใบขี้เหล็กไม่แท้ถอดใจละขอดาวอีก 4, สีตต่สิบตัวถึงสองร้อยเราก็เลยขอดูพระอย่างอื่นในบ้าน ปรากฏว่าพระที่เขาไม่สนใจไม่ได้คาดหวังที่อยู่ในบ้านน่ะเราไปซื้อไปกี่แสนนะทั้งพ่อขายคองมินพรอตยอดทงวัดมอนทั้งเหรียญพ่ออดทั้งพระพ่อนาดเห็นใ่ปะประเด็นคือคุณดูแต่สื่อไอ้พระนะจะฟุกหลักล้านหลัก,ก,กนู่นนี่นั่นกลับมา ทำความเข้าใจกับพระบ้านตัวเองใหม่ไม่ใช่คุณจะสนใจแต่แบงค์พันเฮ้ยเหรียญสิบหลายหลายเหรียญก็เป็นพันเหมือนกันแบงค์ร้อยหลายๆใบก็เป็นหมื่นเหมือนกันใช่ไหมอ่าดังนั้นต้องย้อนกลับมาสวัสดีครับคุณนเดชทำความรู้จักกับพระบ้านตัวเอง อว่าผ้าบ้านเราเนี่ยเป็นผ้าแท้ไม้แท้แ,แล้วแล้วมีมูลค่าเท่าไหร่ผมบอกนะผ้าบางอย่างนะหลักพันวันนี้หลักแสนอีกสี่ห้าปีข้างหน้าก็เกิดขึ้นได้แต่คุณต้องทองความรู้จักกับพระในบ้านของเราได้แล้วพี่จะส่งดาวมาอดดวงขอบคุณครับพ,พี่เอาราคาในเว็บเชืถือได้จริงหรือครับพี่ก็ดีกว่าคุณไม่รู้เลยเปะล่า่ะกลัวกลัวแล้วก็กลัว ขอบคุณนะพี่กวีวัน์อ่าดีกว่าคุณไม่รู้เลยไหมแล้วพอเวลารู้แล้วเนี่ยก็อย่าไปดูเว็บเดียวสิก็ดูหลายๆเว็บสิอ่าถ้าดูในเว็บแล้วไม่มั่นใจถูกป่ะก็ไปดูดิเจอเซียนก็ไปถามเซียนอยู่ว่าเล่นเท่าไหร่พระที่คุณมีอยู่ในบ้านเนี่ยคุณสามารถจะทําความเข้าใจกับราคาเท่าที่คุณจะพยายามทําได้เพราะมันมีประโยชน์กับคุณ ใช่ไหมไม่งั้นก็จะโดนอะไรคุณวางผมนะคนบางคนน่ะไม่รู้จักพระในบ้านตัวเองไม่รู้จักพระหลักพันหลักหมื่นหลงไหลได้ปื้มกับพระหลักล้านหลักแสนหลักล้านคนเขาเข้าไปขอซื้อพระหรือเช่าพระไม่ขายไม่ขายเสร็จอยากแลกเซียนพระเอาพระดังแต่เก้ ไปแลกพระแท้ย่อยๆออกมานี่ไงอ่าวันเนี้ยผมเล่าอุทาวหอนให้ฟังหลายๆเรื่องเลยเอาพระบ้านตัวเองเนี่ยมีพ่อคล้านะีมีพ่อเงินเดยเยหอมมีพ่อเตะมีพ่อนาดอนะมีปู่ทวดอ่าไม่ต้องเอาไม่ต้องเอารุ่นแรกหัวโตหรอกที่เป็นล้านหรอกเออเอาแค่ปีนางถูกป่ะศูนย์แปด อต่ไม่ต้องห้าเหลี่ยมหรอกเป็นรุ่นสี่ก็ได้เอาอืมไม่รู้รู้จะหัวโตรู้จะรุ่นสามช้างป้องรู้แต่รุ่รนสามสองจุดประคตขาดสามขีดในอ่ารู้แค่นั้นสุดท้ายเซียนเอาถ้ากระดานเกะจากแผงพลาเกะองค์ละสองสามร้อยไปแลกแล้วพาเกะมันตีราคาครึ่งหนึ่งของพลาแท้แล้วแลกพลาแท้ออกในบ้านคุณมาได้เท่าไหร่ นดังนั้นไม่เป็นอย่าไปไว้ใจใครถ้าจะแลกเปลี่ยนนะคนจะกล้าแลกเปลี่ยนพักกันต้องดูพักเป็นเราต้องดูเป็นเห็นมหนึ่งอย่างนี่อุทาหรณที่เกิดสองคุณต้องดูแท้เก๋ให้ได้ก่อนถ้าดูไม่ได้คุณส่งแอป s k c เ e c ช็คเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็รู้เบื้องต้น ว่าพระของคุณแท้ไหมแล้วแยกไอ้ที่มันได้ผลว่าแท้ออกไว้พอรู้ว่าแท้แล้วคุณก็กล้าที่จะหาราคาถูกปะ่ะอ่าแท้แล้วเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าแท้เนี่ยนะคุณจะได้รู้ว่าพักของคุณนั้นแท้เช่นเซียนเนี่ยมาซื้อพระคุณตีพระคุณเก๋มหมดเลยอ่าไอ้องสี่ห้าพันเนี่ยก็ซื้อ เนี่ยเขาขายกันสี่พันผมซื้อสามพันแปดเลยอันเนี้ยเขาขายกันหมื่นหนึ่งผมซื้อเก้าพันเลยว่าคนนี้ซื้อดีแตองค์ที่เป็นพระหลักตีเก๋พอตอนจะไปขอแถมไปด้วยอ่าต้องต้องให้ความสําคัญกับพระเครื่องเหมือนที่คุณให้ความสําคัญกับโฉนดที่ดินให้ความสําคัญกับแหวนเพชรอ่ะอ่านี่ไงลูกหลักพี่เลยนะครับ อยงไงน้อยนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะถูกป่มเออมันก็ยังมันมันก็มันมันก็ยังจะซื้อเต่านะตัวละแปดร้อยได้อ่ะรุ่นแรกอะ่ะอ่ะมานี่คือโอ้โหเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังอุทาห์กับชีวิตพระเครื่องนี้สนุกเห็นไหมครับมเมื่อเราไม่รู้พระหลักเขาตีเก๋แล้วเอาแถมไปยเซ์บ้ากขนาดเป็นหมื่น เราควรขายเซียนเท่าไรครับที่ไม่ถูกเอาเปรียบแล้วแต่พี่เลยครับถ้าพี่กลัวเอาเปรียบพี่ก็ไม่ได้ใช้ตังค์อ่าแต่ถ้าพระเครื่องเนี่ยคือของที่ไม่มีทุนเอาประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับผมดีกว่า fsk เช็คเนี่ยเช็คไปร้อยเปอร์เซนเนี่ยหกสิบปอร์เซ็ไม่ขายนะสี่สิบเปอร์เซ็นที่ขายมีแสมีสาสิเปอร์ซ็นเอาราคาเทวดา ราคาที่เอ็พวกนั้นเขาบอกห้าล้านสิบล้านน่ะก็ไม่ค่อยได้ซื้อขายกันแต่สำหรับคนที่ตั้งใจจะขายพามื่นเอาผมห้าพันเพราะพักเกิร์เป็นของไม่มีทุนพาะห้าพันเอาผมสามพันเพราะอะไรเพราะเขาไม่ต้องเสียเวลาที่จะขับรถไปหาเซียนคนอื่นไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งแผง ซึ่งไปวางปล่อยเช่าไม่รู้จะปล่อยได้หรือเปล่าพระเครื่องเป็นทรัพย์สมบัติอยู่ในบ้านคุณที่ไม่มีทุนการแก้ปัญหาการกลัวทำอย่างผมบอกไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆหรือไปเปิดคลิปซี่เห็นเซียนเขาซื้อขายจริงกลับมาสนใจพระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นบ้าง อย่าเอาเวลาไปสนใจแต่ไอ้พระหลักล้านอ่าอย่างเดียวเสียนพระที่เขาทำไหลสดปล่อยพระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเยอะแยะผมก็ปล่อยให้ดูทุกวันอ่าผมได้ซื้อราคาสบายใจในการตัดสินใจขอบคุณครับนี่ลองอ้ําไปไหมแอปตัวเนี้ย จะซื้อพระส่งเช็คถ้ากเก๋เราก็ไม่ต้องไปเสียตังโดนพระเก๋เราจะซื้อเนี่ยเนี่ยเราเราจะขายเนี่ยเราก็รู้ว่าพระเราแท้หรือเปล่ามีคําถามอะไรอีกไหมคือทุกคําถามของคุณจะได้รับคําตอบจากผมดังนั้นพระเครื่องในบ้านง่ายๆนะก่อนปีสองพัน้าร้อยมักแพงผมไม่สนใจราคาทิปแล้วดูแล้วไม่ฉลาดนะครับ พอหัวรุ่นสองวัดชาวเหนือป่ะเนีเ่ยเหรียญประสบการณ์เลยเสมาใช่ไหมผมซื้อเหรียญละผมซื้อเหรียญละพันแล้วกันเอาสวยๆอะ่ะขอบคุณพี่กอรี่นะส่งเจ้าแบงมาถามว่าผมนอนที่นอนกี่ฟุตอ่าเห็นไหมครับเราฟังอะเรามีแต่กลัวแต่กลัวแต่กลัวถ้าคุณถามผมอะคุณจะได้ทัศนคติที่คุณ สบายใจขึ้นอ่าดูแท้มีราคาจบไหมเลยออโต้ครับใครที่จองคิวแล้วบ้างไหนพิมพ์มาสิใครที่จองคิวได้แล้วบ้างครับเต็มอดนะครับร้อยคิวนะใครที่จองคิวได้แล้วบ้างพะล่วงหลังลายผ้าสันแดงมีราคาไหมพี่คิดว่ามีไหมแล้วพี่รู้ได้ยังไงว่าคือพระล่วงหลังลายผ้า,าพี่รู้ราคา,อ,าอยู่แล้ว ผมผมถามพี่ก่อนเลยถ้าพี่รู้นั่นคือพระล่วงหลังลายผ้าพี่ต้องรู้ราคาจริงไหมอ่ะพี่รู้อะไรเกี่ยวกับราคาพระล่วงหลังลายพาบ้างพิมพ์บอกผมหน่อยพี่กองคับย์่งดาวสิบดวงอ่ะ ถ้าพี่ไม่รู้จักพระพี่จะไม่รู้ว่านั่นคือพระล่วงหลังหลายภาคย,ยังทำดูเล้วเท่าไรครับอาถ้าพี่รู้ว่านั่นคือพระลวงหลัพะพี่ต้องรู้ราคาแล้วราคาที่พี่เคยรู้มาเท่าไหร่บอกได้เลยคือสิ่งที่เรารับรู้มาเนี่ยพิมพ์ในเนี้ยสนุกแล้วมีประโยชน์เท่าไหร่ อ่านะครับภาัากระาจายพอเต้าเกาะวังไซดดีไหมครับมีราคาไหมครับนี่พอเต้าสิทธิ์ใครอ่าของท่านมีประสบการณ์ไหมมันง่ายนิดเดียวนะเวลาจะขายอาเครียดผมมีทิศให้จะไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจกันหรือบ่าเวลาคุณมีพักคุณอย่าคิดว่าเป็นคุณเป็นคนขายให้คิดว่าคุณเป็นคนซื้อ แล้วราคามันจะแล้วราคามันจะมาเอง <c oughs> ทิกนี้ไม่เคยบอกใครนะผมเวลาคุณตีราคาพระคุณอย่ากกลัวว่าคุณเป็นคนขายให้กลับฝั่งไปว่าถ้าคุณเป็นคนซื้ออ่่ะาเทไหคุณจะซื้อเท่าไหร่ <c oughs> ทิกการตีราคาพระแบบนี้นี่ไม่เคยบอกใครนะง่ายๆอ่ามีพระอยากจะขาย อยากจะตีราคาได้กลับกันให้เราเนี่ยมองพระแล้วว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นั่นแหละพอเวลาคุณจะไปตีราคาก็ดนเดี๋ยวมันจะตีได้พี่กะถามพ่อปอดว่าตัวป้าสงขาครับตามไรคอมเมนต์ว่าพ่อปอดแพงนี่แพงทุกอย่างนังกวักรูปลอแพงพ่อปอดนะฮะพาพ่อปอดหัวป่าที่ทานท่านแพงหมดนะอ่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะที่ว่าควรตีม่ะ ขอโทษนะถามราไมไม่ตอบตรงๆผมตอบแล้วคุณเชื่อไหมเพราะเต้าไม่เกินพันอุ uy, ้ยพี่ทำไมถูกดังที่บ้านดังจะตายอย่างเงี้ยคุณเชื่อป่ะแต่ที่ผมถามเพราะเต้าเป็นสิทธิ์ใครคุณอยากคิดว่าคุณเป็นเจ้าของพักคุณนึกภาพตามผมนะพราะเต้าเป็นหลานพ่อเต๋อพ่อเต้า,ตานั่งสมาธิตัวลอยขึ้นไปติดเพาดาน ดำลงไปจานตะก,กุดใต้น้าพระของท่านมีประสบการณ์ตำรวจเจาะยิงคนร้ายแล้วยิงไม่ออกุนบ้าโดนต้นตาวะมอืมคุณคิดว่าพระพอต้าเนี่ยคุณอยากได้มาใช้ไหมแล้วคุณฟังแล้วอะ่ะคุณคิดว่าจากสิ่งที่คุณรับรู้เนี่ยพันหนึ่งคุณซื้อไหมอ่า ผมจึงย้อนถามว่าพราะเต้าเป็นสิทธิ์ใครรู้ประวัติท่านไหมการที่คุณรู้จะทำให้คุณตีราคาพระด้วยตัวเองได้